เริ่มแรกเลยนะคะ เริ่มกันที่ใจฟูก่อนเลย มีหัวข้อประชาชนใจฟูมาเพื่อไทยก้าวไกลเลิกตั้งป้อมใส่กันนะคะ นั่นคืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ อาจารย์สมชัยนะคะ ซึ่งเป็นอดีตกกต.นะคะ ก็โพสต์ Facebook นะคะ ระบุถึงการแถลงข่าว 8 พรรคร่วมตั้งรัฐบาล เรียกว่าโชว์หวานนะคะ นึกว่าไปงานแต่งงานใช่ไหมคะอาจารย์เมื่อวานนี้
ค่ะ
มีโชว์หวานสยบข่าวลือ ขัดแย้งกันระหว่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย อาจารย์บอกว่าหวานไปทั่วจักรวาลคุยกันได้ไม่ตั้งป้อมแค่นี้ประชาชนก็ใจฟูแล้วจ้า ฟูจริงๆนะคะ ฟูยิ่งกว่าเค้กอีกเมื่อวานนี้มีจับมงจับมือนะคะ นี่ให้ดูภาพกันอีกหน่อยไหม นี่นะคะ ไม้แดงไม้ส้มนะคะรักกันไว้รักกันไว้นะคะโอ้ยยิ้มหวานนะคะ ยิ้มหวานนะคะเพราะทีมยิ้มหวานแล้วนะคะช็อตนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ อยากจะได้ช็อตที่เขาจับมงจับมือกันน่ะ ช็อตที่เขาเรียกว่าจับมือกันเหนียวแน่นน่ะนะคะ นี่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นภาพที่ดีนะเมื่อวานมติชนของเราก็มีการไลฟ์สดนะคะทีนี้อาจารย์โพสต์ว่า1เรื่องประธานสภาหลังรับรองสสเหลือสัก5วันก่อนประชุมนัดแรกค่อยคุยดีที่สุด ประเมินสถานการณ์ตอนนั้นใครได้ใครเสียใครควรขึ้นค่อยว่ากันตามเหตุผล2พรรคใหญ่ไปคุยกันเอง2ตำแหน่งรัฐมนตรีเลิกเก็งว่าพรรคไหนได้กระทรวงไหนใครในพรรคได้กระทรวงไหนไม่ต้องเรียกใครว่าที่ท่านรัฐมนตรีใครอยากแสดงฝีมือว่าเหมาะสมมาลงในคณะทำงานเตรียมการตามนโยบาย23ด้านใน2เดือนนี้จะได้เห็นกึ๋นหรือเห็นกลวง นี่นะคะโอ้ยนี่กอดกันแล้วค่ะกอดกันแล้วค่ะคุณหมอก็ดูหวานนะคุณหมอดิฉันว่าถ้าเปรียบเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่สีแดงนี่ฝั่งเจ้าบ่าวแน่เลยเนี่ย
<laughs> ก็แอบเหมือนนะพอคุณทิมพิธาเขาเอามือขึ้นไปจับใช่ไหมก็ดูเหมือนโชว์แหวนเอ๊ะเอ๊ะยังไง
ตอนแรก ตอนแรกก็ดูเหมือนฝั่งนี้จะเป็นเจ้าสาวดูสิคะเนี่ยโอ้ตายแล้วค่ะ
ค่ะ ชิดใกล้
นี่เป็นไงคุณหมอเนี่ยเป็นงานนะคะ หวานชื่นคือเป็นภาพที่เราดูเห็นแล้วเราใจชื้นนะคือเขาเป็นพรรคอันดับ1อันดับ2แล้วเขาคะแนนเขาใกล้กันอะเขาเรียกอะไรเนี่ย
ค่ะ จับมือเป็นรูปหัวใจ
ที่วัยรุ่น ที่วัยรุ่นเขาทำกัน <laughs> ดิฉันเห็นแล้วดิฉันเขินแทนคือมันแสดงออกถึงความสามัคคีของทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วเขาก็เป็นฝั่งที่เขาร่วมต่อสู้กันมาในฐานะอดีตฝ่ายค้านนะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
นี่นะเป็นภาพที่ดีมากๆเลยนะคะด้วยรอยยิ้มสดใสของทั้งสองท่าน ข้อที่3อะว่ากันต่อโพสต์ของอาจารย์ยังไม่จบเลยอาจารย์บอกว่ากำชับกำชาพลทหารห้ามทำปืนลั่นอีกฝ่ายจะนึกว่าอ้าวเองยิงก่อนข้าต้องยิงตอบเดี๋ยวมีสงครามรอบใหม่แม่ทัพเขาอุตส่าห์คิมิโนโตะกันหวานชื่นแล้วคิมิโนโตะเพลงใช่ไหม
ใช
ขออ่ภัยนะถ้าออกสำเนียงไม่ถูกเนี่ย
ค่ะ
เอ้ยก็เลยวัยรุ่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะข้อที่4มือนอกสภาตอนนี้ล้นหลามแล้วเดินหามือในสภาบ้างโดยเฉพาะวุฒิสภาหาเสียงประชาชนจบลงเมื่อวันเลือกตั้งตอนนี้ต้องหาเสียงในสภาสูงซึ่งจะมีผลในวันลงมติเลือกนายกนะคะ โอ้ยตายละตายละหัวจงหัวใจกันเต็มไปหมดหลายดวงเลยนะคะนี่นะคะก็เรียกว่าบรรยากาศชื่นมื่นเลยที่เขาบอกว่าไปพบพรรคประชาชาติด้วยความที่มีผู้ใหญ่ สุดอายุอาวุโสว่าอย่างนั้นเถอะก็ไปพบท่านก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเดินสายไปทุกพรรคแต่หลายคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสเลยว่าเขาคุยอะไรกันเนี่ยโฟกัสไอ้ที่เขาทำมือให้กันเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะคะ
นานๆจะเห็นภาพอย่างนี้ออกมาประชาชนเนี่ยค่ะมีคุณมิสมัยบอกว่าชื่นใจค่ะนะคะคุณสมจิตก็บอกว่าชื่นมื่นก้าวไกลเพื่อไทยนะคะแล้วก็มีคุณผู้ชมอีกหลากหลายท่านที่ก็พูดคุยประเด็นนี้กันเข้ามานะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ ก็เป็นภาพที่ดีส่วนจะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะมองกันยังไงแต่คือการรักกันการยิ้มให้กันการจับมือกันการร่วมมือกันมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะทำงานร่วมกันแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ นะคุณผู้ชมก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากนั่นเองนะคะเก็บตกจากเมื่อวานนะคะเก็บตกจากเมื่อวานทีนี้ไปดูกันอีกหนึ่งกรณีหน่อยเพราะว่ามันมีประเด็นที่เรียกว่าหลายคนก็ออกมาพูดถึงเช่นเดียวกันนะคะกรณีที่ทางด้านของคุณพิธาเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะให้สัมภาษณ์แต่ก็มีบางประเด็นที่ระหว่างที่พูดคุยกันปรากฏว่ามีการตัดสัญญาณไปเลยนะคะเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายคนออกมาพูดถึงโดยคุณรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง
ค่ะ
Twitter บอกแบบนี้บอกว่าการที่ทีวีไทยช่องหนึ่งตัดสัญญาณช่องต่างประเทศตอนกำลังสัมภาษณ์พิธาทำให้ประชาชนต้องตามไปชมรายการย้อนหลังกันเองแบบนี้ผมเห็นว่าเป็นการกระทำที่ล้าหลังไม่ทันยุคสมัย ที่ซึ่งหน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบอย่างกสทช.ควรที่จะมาดูแลไม่ให้เอกชนกระทำการโดยพลการเช่นนี้ครับ วันนี้ยุคของคสช.ที่สื่อและคนไทยต้องอยู่ภายใต้เซ็นเซอร์ชิพและความหวาดกลัวได้จบไปแล้วสื่อของไทยหลานเจ้าเองเนี่ยก็เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นต่อการพูดถึงประเด็นแหลมคมต่างๆซึ่งในท้ายที่สุดประชาชนจะเป็นผู้รับฟังและตัดสินผู้พูดด้วยตัวเองอยู่แล้วครับแน่นอนนะคุณผู้ชมนะประเด็นที่เรียกว่าพอสัมภาษณ์อยู่นะคะแล้วก็มีการตัดสัญญาณไปเลย ก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นแล้วก็เกิดเป็นคำถามที่หลายๆคนเองก็สงสัยก็เลยต้องตามไปชมคลิปย้อนหลังนะคะว่าพูดเรื่องอะไร แต่คุณรังสิมันต์โรมเองก็พูดถึงประเด็นนี้นะคะก็บอกว่าคนที่รับสารอย่างผู้รับชมเนี่ยผู้รับฟังก็สามารถที่จะตัดสินผู้พูดได้เองอยู่แล้วนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ต่อกันเลยนะคะ จากกรณีที่คุณพิธาเนี่ยแถลงจากภายหลังการประชุม 8 พรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็พูดถึงตำแหน่งประธานสภา ว่าจะเป็นการพูดคุยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลนะคะ ยืนยันจะทำให้เร็วและเหมาะสมที่สุดตามกรอบกฎหมาย ขณะที่ฝั่งของคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคก็ยืนยันเช่นกันว่าตำแหน่งประธานสภาทั้งสองพรรคจะพิจารณาร่วมกัน ไม่คำนึงว่าเป็นโควต้าของพรรคใดพรรคหนึ่ง และจะไม่เป็นปัญหาอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันทั้ง 8 พรรคนะคะ คุณจาตุรนต์ฉายแสงนะคะ เมื่อวานก็มาที่มติชนใช่ไหมมาให้สัมภาษณ์กับคุณเอกกับคุณออกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณจาตุรนต์ฉายแสงก็เป็นว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยก็เลยทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์บอกว่าขอขยายความจากที่2หัวหน้าพรรคพูดไป การเลือกประธานสภาทั้ง 313 เสียงจะเสนอชื่อเพียงชื่อเดียว จะไม่มีภาพที่2พรรคเพื่อไทยก้าวไกลต่างฝ่ายต่างเสนอชื่อเพื่อให้ไปโหวตแข่งขันกันในสภา และถ้าพรรคไหนไม่ได้ตามความต้องการขึ้นมา ก็จะไม่เอาความคิดแตกต่างกันนี้ไปเป็นอุปสรรคต่อการจัดตั้งรัฐบาล คุณจาตุรนต์ระบุด้วยนะคะว่าจากนี้ไปการจัดตั้งรัฐบาลน่าจะเข้าสู่โหมดการเชิญชวนให้ได้เสียงสนับสนุนจนครบ 376 เสียง ช่วยกันแล้วก็แฮชแท็กสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลแฮชแท็ก เขาเรียกว่าอะไรล่มหัวจมท้ายไปด้วยกัน นะ น่าจะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันนั่นแหละ นี่นะคะก็เรียกว่า ภาพของภาพเล้าๆที่ผ่านมาก็อยากให้ทุกฝ่ายนั้นสามัคคีกันนะคะ
นะคะคุณผู้ชมก็ ว่ากันไปหลายท่านเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากแต่ขณะเดียวกันมีสวอีกท่านหนึ่งสวเสรีนะคะท่านก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องของก้าวไกลบอกว่าอะไรบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไปปลุกมวลชนไปกดดันกกต.ไปกดดันสวนะอยากจะให้จับตามองเรื่องนี้มากที่สุดเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวหวยจะไปออกเพื่อไทยโอ้โหพาดหัวข่าวกันแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะเรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะทางด้านของนะคะสวเสรีสุวรรณภานนท์ค่ะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาก็เปิดเผยถึงเรื่องของการประชุมกมธ.เมื่อวันที่30พฤษภาคมที่ผ่านมาบอกว่าที่ประชุมเนี่ยเขาก็ได้มีการติดตามสถานการณ์ต่างๆนะรวมไปถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่รวมถึงเรื่องของการเลือกประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรีส่วนในกรณีที่8พรรคร่วมนั้นจัดตั้งรัฐบาลก็มีมติตั้งคณะกรรมการประสานงานในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลแล้วก็มีทางด้านของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นประธานแล้วก็ตั้ง7คณะทำงานแก้ปัญหาประชาชนเขาบอกแบบนี้บอกว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องของการเตรียมความพร้อมอย่างไรก็ตามในประเด็นที่ทางด้านของพรรคก้าวไกลนั้นแสดงให้เห็นข้อเสนอการแก้ไขปัญหาประเทศให้กับประชาชนองค์กรต่างๆก็คือความพยายามสร้างมวลชนไปกดดันองค์กรต่างๆทั้งที่กกต.เนี่ยนะก็อยู่ระหว่างการรับรองสส รวมไปถึงพิจารณาคำร้องขาดคุณสมบัติของคุณพิธาและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีหน้าที่ในการวินิจฉัยประเด็นคุณสมบัตินักการเมืองหรือวุฒิสภาที่มีบทบาทต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีทีนี้ถามว่าในกรณีที่มีการจัดตั้ง7คณะทำงานเนี่ยจะไปนำไปทำอะไรนำไปให้สถานการณ์ทิศทางไปสู่การบริหารประเทศส่วนตัวทางด้านของสวเสรีบอกว่ามองว่าข้อเท็จจริงควรต้องผ่านการจัดตั้งรัฐบาลให้เรียบร้อยแต่เมื่อเวลาไม่ลงตัวนะคะก็ต้องสร้างเพื่อสร้างความศรัทธานะจากมวลชนตรงนี้เนี่ยพอสร้างความศรัทธากับมวลชนก็ต้องเรียกมวลชนให้ออกมาปกป้องตัวเองซึ่งก็เป็นกระบวนการที่เขาจัดทำขึ้นที่อาจจะได้มวลชนเพราะตอนนี้เนี่ยยังมีเวลาเหลืออีกพอสมควรก่อนที่กกต.นั้นจะมีการรับรองผลการเลือกตั้ง ถามกันต่อหน่อยถามว่าเอ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามสร้างมวลชนเพื่อสู้กับนิติสงครามที่หัวหน้าพรรคเผชิญอยู่ใช่หรือไม่สวเสรีบอกว่าตนเนี่ยไม่ขอใช้คำรุนแรงแบบนั้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นเขาว่าพยายามที่จะสร้างมวลชนเป็นแรงสนับสนุนและก็ผลักดันรวมไปถึงเป็นแรงกดดันกกต.ที่ต้องรับรองสสและไปตรวจสอบข้อมูลก่อนจะประกาศรองรับตามกระบวนการเลือกตั้งย้ำด้วยนะว่ามองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยใช้มวลชนไปกดดันใช่ไหมเพื่อที่จะไม่ให้อะไรนะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคู่แข่งชิงตำแหน่งด้วยสวเสรีก็บอกว่า เชื่อว่าการกดดันพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้หรอกนะเพราะว่าพรรคนี้เขาก็มีวิทยายุทธล้ำลึกด้วยแล้วก็วางสเต็ปการเมืองไว้ว่าจะเดินยังไงแล้วก็สามารถที่จะแสดงออกที่ให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นเชื่อใจในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ในอนาคตก็เชื่อว่าเนี่ยเขาเดาเกมออกแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วถามต่อเลยว่า 30 พฤษภาคมก็คือเมื่อวานนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเนี่ยเขาประกาศเลยใช่ไหมว่าจะร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลมองว่าคำการันตีที่ทางด้านของคุณพิธาเนี่ยจะได้เป็นนายกใช่หรือเปล่านะบอกแบบนี้บอกว่าการันตีไม่ได้หรอกเพราะเป็นคนละเรื่องการสัญญาคือลมปากสิ่งที่เพื่อไทยแสดงความเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยว่าจะสนับสนุนพรรคที่ได้คะแนนมากแต่เขาก็รู้ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นสุดท้ายหวยก็ออกที่พรรคเพื่อไทย หวยก็ออกที่พรรคเพื่อไทยนี่แหละค่ะ
ค่ะ ต่อไปที่สวอีกท่านหนึ่งสวจะเด็ดอินสว่างนะคะพูดถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลของก้าวไกลที่ล่าสุดมติ8พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาจัดตั้งกรรมการขึ้นมาใช่ไหมนะคะซึ่งก็สวจเด็ดบอกว่าตนไม่มีข้อกังวลและดีใจนะที่จัดตั้งรัฐบาลได้ซึ่งมองว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของพรรคการเมืองอีกทั้งสวมีหน้าที่เพียงเห็นชอบบุคคลที่เสนอชื่อให้เป็นนายกเท่านั้นแต่ตนยืนยันต่อจุดยืนที่ไม่ลงมติให้พรรคก้าวไกลและคุณพิธานะคะเป็นนายกเพราะจุดยืนของการแก้ไขเรื่องของกฎหมายมาตรา 112 ซึ่งความคิดของตนนั้นมีสวที่คิดเหมือนกันไม่น้อยพอถามว่าตอนนี้กลุ่มสวมีการพูดถึงแคนดิเดตนายกจากก้าวไกลซึ่งชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งอาจไม่ได้เป็นนายกก็ได้มองตัวเลือกอื่นจากพรรคอันดับ2ไว้หรือไม่ สว.จะเด็ดบอกว่าตนไม่มองพรรคอื่นแต่ตนมีแนวคิดที่อยากเสนอในชั้นกรรมาธิการนะคะก็สิ่งที่ตอบโจทย์การเมืองได้ตอนนี้คือ รัฐบาลแห่งชาตินี่
อืม
คนนี้เขามองเรื่องของรัฐบาลแห่งชาตินะ
ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ